8 โล หลังจากนี้เป็นพยาน งดให้อาหารโซแบม
งดฮะ งดให้
งดให้ งดให้ งดให้
มือสั่น
เพราะว่า 8 โล จาก 3 โล
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าฝันว่ากินชาบู
แล้วฝันบ่อยด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
ฝันเป็นจริงอ่ะ
ไม่ฝันละ
มีน่าอยู่นี่
ทำเองเป็นคนชอบทำอาหาร อยากลองไหมล่ะ
ว้า
เอ้ย อยากลองหรือเปล่า แต่ว่ามีใครไปงานอ่ะเขาจะแอบบอกว่า
ไม่ได้ไปเนาะ
จะมี secret ด้วย
อะไรอ่ะ บอกได้ไหม
เขาเรียกว่าอะไร lucky lucky เอ้ย มี lucky lucky ยังเข้ากันยังอ่ะ
ยัง
อยากกินน้ำเงี้ยวอะดิ ไว้
อยากกินอ่ะสรุปทำเองจริงปะ
หรือว่า pre-order
ไม่สรุปทำเองจริงไหมน้ำเงี้ยวอ่ะ อ๋อเขามอบให้มีนาไม่ได้ไปมอบให้พี่ฟ้า ไม่ได้ไปมอบให้พี่ฟ้าปะแต่ว่ามอบให้มีนาแทน
ไหมสวยมาก
สวยมาก
8 โล
นี่หอมมากเลย เดี๋ยวให้พี่ฟ้าพี่ฟ้าบอก
ทำไมมือสั่นอ่ะเหนื่อยวิ่งมา วิ่งมาเหมือนกัน วิ่งลงมา วิ่งลงมาจากของพี่ฟ้าเนี่ย
ฮะ
ก็ถือออกกำลังกาย
คือวิ่งตามไลน์นก
อยากออกกำลังกายด้วยเรานัดกันไปออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไปวิ่งไป
เนี่ยคืนนี้ออกกำลังกาย
คืนนี้ไปออกกำลังกายคืนนี้
อะไรหรอ
ใช่
ไปออกกำลังกาย
โอ้โห อ่ะเดี๋ยววิ่งไปไหนต่อ อะไรนะคะ
หวานมาก ทุกคนในที่สุดหนูก็ทันแล้ว
สวยมาก
วิ่งเกือบตาย
วิ่งเหนื่อยมาก อันนี้เคยตามมาอีก
วิ่งสะบัด
หนักมากเลยเนี่ย อันนี้ทั้งส่วนเลยปะ เหนื่อยเหมือนกันตอนนี้คือแบบมันหอบอะไรก็ไม่รู้อะ
เหนื่อยเหมือนกัน
เนาะ หอบแทน ดูมวลแถวนี้น่าจะเหนื่อยพอสมควร
วิ่งมาจากข้างบนเนี่ย
มวลแบบดูหายใจกันแบบ แย่งกันอะ
เหนื่อยอ่ะร้อนอ่ะหายใจไม่ทัน
วิ่งตามไลฟ์มา
หยุดรอที่ลิฟต์มันหน่อย
โอ้ยเจอที่เจอพรุ่งนี้เต็มอิ่มเลย
ไป หรือเปล่า
ตาแข็งแล้ว
ไม่
ฮะ
อะไรต้องการน้ำสีเหลือกเหรอ
ได้ไปอ่ะ
<laughs> น้ำตาลตก
คิดถึงนะคิดถึงจริงๆแต่เอาตอนนี้คือกังวลกว่าคือยังจำเนื้อเพลงไม่ได้
คิดถึงมาก
<laughs> คือเพลงยากด้วยไงประเด็นน่ะ
ร้องเพลงนั้นจริงเหรอ
เพลงอะไร
อ้าว
มือบอล
ใช่มือบอลมือบอลเอานึกว่าไอ้แน
รอเต้นด้วยนะ ฝึกท่ายัง
เต้นเต้น
มือบอลนะ
ทุกคนหนูเจอพี่แบมแล้ว
เดี๋ยวรอดูผ่านไลฟ์นะ
โอ้ย พี่มีน่า อาจารย์ คิดถึงอ่ะ
อย่างนี้ไง
จริงซื้อไปแล้ว
เข้าแล้วเข้าแรกๆเลย คือความน่ารักและความสวยมันเข้าไม่ถึงกล้องอ่ะต้องมาเจอตัวจริง
ทำไมพี่ไม่ไลฟ์สดคะอยู่นั่งอยู่หน้าขนาดนั้น ไลฟ์สดอิงลอดเนี่ย <laughs> อ้าวพี่อาร์มเฉลยเพลงแล้วเหรอ
ข้างบนรวมยังคือลาเบ้ กินกันหมด สวยมาก
คนไม่ได้แล้วกินอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
ถามมายังคนเยอะอ๋อเราเป็นทีมอยู่ห้องไปได้หรอ
กินอะไรก็ได้แล้ว
พี่แวนยังไม่ครบ5 นาทีเลยค่ะ
พรุ่งนี้เจอกัน
คืนนี้
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
คืนนี้ได้ไหม
ไม่เจอ
คืนนี้ไปออกกำลังกายด้วยกันไหม
ไปออกไหน
บ้านพี่หยก
พี่อาร์ม
ที่ไหนนะ
ชูตี้
ว้า
<laughs>
มาเยอะๆนะ มีเพลง ฝึกร้องเพลง
แบมกลับบ้านไหน
ไปวอร์มคอวอร์มคอ
เสียงพรุ่งนี้ ไปแล้วเห็นกุ้งแล้วกินไม่ได้อะดิ
ได้ แบมกลับบ้านไหน
เดี๋ยวหนูซื้อ
ไปอ่ะ
กลับบ้านไหน
โรงแรมมันมีหลายหลังเลยตอนนี้
วันนี้กลับไหน
เดาเอาว่าจะบ้านหลังไหน
เจอกัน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 
บายบาย
พี่มีน่า
อย่าแท็กไปนะกลุ่มปิดกลุ่มปิด
พี่มีน่า
จริงไม่ได้ไปพรุ่งนี้บินแล้วเนี่ย บายบาย
แต่ว่าไม่เจอหนูนะ
ขอจิ้มแก้มหน่อยได้ไหม บายบาย
ไปข้างบน
รวมคน
ไม่รู้ขึ้นไปก่อน